วันนี้เราจะมาถ่ายอ่าคลิป อ่าอินทผลัมนะครับ อินทผลัมซึ่ง อ่าต้นเนี้ย อ่าปีนี้มันก็ดกนะครับ แต่ว่า ลูกเนี่ยมันจะร่วงนะครับมันจะร่วงเห็นไหม นะครับมันจะร่วง แต่ว่ามันก็ดกนะครับมันก็ดก นะครับ อ่าเราต้อง ตอนนี้เราต้องอ่า ห่อมันได้แล้ว นะครับต้องห่อมันได้แล้ว นะครับต้องห่อมันได้แล้ว นะครับ นะครับอ่าเห็นลูกมัน ดกนะครับเห็นลูกมันดก เออถ้า นะครับมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกพวงนะครับหกพวง ตอนนี้พวงหนึ่งเนี่ย พวงหนึ่งเนี่ยก็จะได้ลูกประมาณ อ่าประมาณอ่า ประมาณห้าหกกิโล นะครับประมาณห้าหกกิโล อ่าถ้า ดูให้ดีแล้วประมาณห้าหกกิโล นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องคอยดูแลมัน ห้าหกกิโลนี้ก็ไม่น้อย หกพวงก็ที่ที่ที่จริงแล้ว อ่ามันประมาณสิบอ่าสิบกว่ากิโลนะครับต่อหนึ่งพวง นะครับสิบกิโลเพราะฉะนั้น ห้าพวงนี้ก็ประมาณ อ่า ห้าสิบกิโล นะครับห้าสิบกิโล ถ้าเรา เราดูแลมันให้ดีมันก็จะได้ อ่าประมาณ ห้าสิบกิโล นะครับห้าสิบกิโลก็ ก็เป็นอ่า เป็นอ่า เป็น ที่น่าดูนะครับเป็นที่น่าดู นะครับน่าดู เราก็จะค่อยๆดูแลมัน นะครับเนี่ยสองพวง นะครับจะต้องห่อจะต้องห่อแล้วถ้าไม่ห่อลูกมันก็ไม่สวย นะครับลูกมันก็ไม่สวย นะครับ ลูกมันก็ไม่สวยตอนนี้แมลงก็จะเข้ามาชอนชัยแต่พอฝนตกปุ๊บเนี่ย ยิ่ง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 ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลย นะครับยิ่งไม่ได้อะไรเลย นะครับ ยิ่งไม่ได้อะไรเลย ดูต้นนี้ พวงมันก็ดกนะครับดูต้นนี้พวงมันก็ดก เดี๋ยวไปดูต้นใหญ่ นะครับไปดูต้นใหญ่ ไปดูต้นเล็กๆก่อนก็ได้นะครับต้นเล็กๆ นี่เราก็ไม่รู้ว่า ปีนี้เขาออกลูกไหม นะครับปีนี้เขาออกลูกไหม แต่ว่าเท่าที่ดูแล้ว ปีนี้ไม่ออกลูกนะครับปีนี้ไม่ออกลูก ต้นนี้ก็ไม่ออกลูกนี่คือ อินทผลัมเพิ่งปลูก เพิ่งปลูก ตั้งแต่งวดแรกรุ่นแรกเลย มันก็ไม่ออกลูกนะครับไม่ออกลูกไม่ให้ให้มัก ให้ผล ไม่ได้แสดงเพศออกมานะครับไม่ได้แสดงเพศออกมา แต่พวกนี้เป็นพวกต้นตัวผู้ นะครับต้นตัวผู้ เออปีปีนี้ไม่ออกลูกแต่ปีที่แล้วออกลูกต้นสำหรับต้นนี้นะ สำหรับต้นนี้ โอ้ อันนี้ อันนี้เอ่อ ลูกจะ ผสมไม่ติดนะครับลูกผสมไม่ติด นะครับผสมไม่ติด อย่างนี้คือลูกที่ผสมไม่ติด นะครับลูกผสมไม่ติดเพราะลูกผสมไม่ติดเนี่ย ดูนะครับเพราะว่า มันจะไม่รวมกันนะครับลูกถ้ารวมกันมันจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ นะครับ <laughs> อ่า อันนี้ก็จะผสม ผสมติดแต่ว่ามัน มันยังไม่แข็งแรงนะครับ ผสมติดแสดงว่า อ่า อ่า นี่ก็ต้องเก็บข้างบนนี่ด้วยสิเนี่ย ข้างบนนี่เก็บด้วยไหม หญ้าข้างบนนี่เก็บด้วยไหมเนี่ย เฮ้ย พอแล้ว <laughs>
เอาให้ตอนเช้า
เหรอ
พุทราเลย
อืม อันนี้เป็นพันธุ์เด็กเล็ดนัวนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์เด็กเล็ดนัว นะครับ อ่า พันธุ์เด็กเล็ดนัวนี่ก็มีอยู่ มีอยู่สองต้นเนี่ยนะครับ สองต้น ทีนี้ลูกมันก็ดกนะครับ ลูกมันก็ดก ต้นนี้ อ่า ลูกพันธุ์มันจะ อ่า ใหญ่มากนะครับ ขอลงคลิปแค่นี้นะครับ อ่า ขอลงคลิปแค่นี้จะได้ลูกมันจะเท่ากับ อ่า ลูกไข่ไก่เบอร์หนึ่งนั่นแหละครับ ขอลงคลิปแค่นี้นะครับสวัสดี